สวัสดีครับ วันนี้ episode ที่ 136 นะครับ ห่างจาก episode ที่ 135 ประมาณ 3 เดือนนะครับ เนื่องจากติดภารกิจงานประจำ งานยุ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำร่วม 3 เดือน ก็มีน้องๆถามว่าพักนี้เห็นช่องเงียบๆไปนะครับ รวมกระทั่งช่อง Facebook ด้วยนะฮะ ตอนนี้งานเริ่มซาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นงานเอกสารก็ยังพอมีเวลาก็มาทำคลิปต่อ แต่ครั้งนี้ใช้เป็นการอัดวิดีโอเห็นหน้าเห็นตากันดีกว่านะครับ ก็เลยเป็นที่มาของวิดีโอนี้นะฮะ ให้มันมีการเคลื่อนไหวบ้างเนาะ วันนี้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับเป็นเรื่องที่เคยคุยไปบ้างแล้วล่ะ ที่ทำวิดีโอไปบ้างแล้วล่ะนะครับ วันนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องกางเกงยุคปลายยุค 80 ขึ้นต้นยุค 90 นะฮะ เป็นกางเกงที่เรียกว่าอะไรอะ ที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะ หมึกแดงหมึกดำอ่ะ เลขหมึกแดงหมึกดำนะครับ แต่เชื่อว่าหลายท่านคงรู้แล้วล่ะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ หลายท่านคงรู้แล้วนะฮะ แต่วันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คุยเกี่ยวกับเรื่อง 501 หมึกแดงหมึกดำแล้วกันนะครับ ปลายยุค 80 ถึงต้นยุค 90 นะฮะ ก็หลายท่านอาจจะรู้แล้ว บางท่านก็อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังก็ถือว่าฟังซ้ำก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ <laughs> ให้ช่อง YouTube มันขยับเคลื่อนไหวนิดนึงแล้วกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับอ๋อแต่ก่อนเริ่มก็อย่าลืมว่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อช่องที่มันจะได้มีการเติบโตขึ้นนะครับ โอเค 501 หมึกแดงหมึกดำนะ ผมพูดตามที่คนเล่นยีนเขาเรียกกันนะครับ ตรงไหนล่ะที่เป็น 501 หมึกแดงหมึกดำ ให้ดูที่ป้ายปะเก็นที่ตรงเอวนะครับ เลข 501 จะเป็นตัวหนาๆและสีแดง พอผ่านไปสัก 2-3 ปีหรือ 4 ปี ก็จะเป็น 501 ตัวหนาเช่นกันและมีสีดำนะครับ โอเคเนาะ มาเท้าความกันก่อนว่า ยุคที่อะไรอะ ริมแดง แล้วก็เปลี่ยนผ่านมาเป็นยุคริมโพ้งนะครับ บนป้ายปะเก็นนั้นนะฮะ จะมีคำว่า 100% Cotton Made in USA แล้วก็ WPL 423 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีดำบางๆ สีดำบางๆเนาะ และถัดลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็จะมีคำว่า Care Instruction Inside Garment แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น 501 อันนี้ก็เป็นสีดำบางๆด้วยเนาะ รวมก็จะเป็น อะไร100% cotton Made in USA WPL 423 Care Instruction Inside Garment แล้วก็ 501 เนี่ยเป็นตัวหนังสือพิมพ์สีดำทั้งหมดอยู่คนละบรรทัดกันนะครับใต้รูปโลโก้ Two Horse ลงมานะฮะทีนี้ ผมไม่ทราบว่ามันครบรอบปีอะไรยังไงอะไรหรือเปล่านะครับประมาณปี 1986 เนี่ย รีวายเริ่มใส่กระดุมก้านดำเข้าไป เอากระดุมโลหะออกแล้วเปลี่ยนเป็นกระดุมก้านดำนะครับแต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงก้านดำนะแค่เท้าความให้ฟังปี 1986 เริ่มเปลี่ยนแปลงตรงนี้อยู่แต่ป้าย ยังคงใช้แบบเดิมอยู่นะครับแต่พอย่างก้าวเข้าสู่ปี 1988 เนี่ยที่เราจะพูดกันวันนี้เรื่องป้ายนะครับไม่พูดถึงเรื่องก้านดำปี19โทษปี 1987 นะครับปี 1987 ก่อนที่จะเปลี่ยนเลข 501 เป็นพิมพ์แดงนะก่อนจะเปลี่ยนเลข 501 เป็นพิมพ์แดง รีวายได้ปรับขยับป้ายตรงนี้นิดนึง โดยการที่ เอาอะไร 100% cotton Made in USA WPL 423 และเอาคำว่า Care Instruction Inside Garment กระเถิบขึ้นไปอยู่บรรทัดเดียวกันหมดอยู่ใต้ฐานม้าทั้งสองตัวเอาไปอยู่บรรทัดเดียวทั้งหมดและเปลี่ยนตัวหนังสือจากสีดำเป็นสีแดงนะครับถ้าเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดงทั้งหมดปุ๊บและมีเลข 501 สีดำ ฟอนต์บางๆสีดำเหมือนหมึกเหมือนพิมพ์ดีอ่ะนั่นแหละลักษณะนั้นมักจะเป็นในปี 1987 นะครับลักษณะนั้นจะเป็น 1987 มักจะเป็นกระดุมก้านดำแล้วด้วยนะฮะนี่อันนี้เริ่มเปลี่ยนอันแรกแล้วนะครับ ต่อมาพอสักปี 1988 เลข 501 จะ มีการเปลี่ยนแปลงเป็น ตัว หนาขึ้นนะและก็ใช้หมึกสีแดงนี่เป็นครั้งแรกที่ 501 ใช้ หมึกสีแดงนะครับเป็นครั้งแรกใช้หมึกสีแดง นอกจากว่าป้ายนะจะเปลี่ยนรูปแบบว่าเป็นตัวหนังสือสีแดง Inside Garment อะไรต่างๆเป็นสีแดงแล้วนะ 501 ก็เป็นสีแดงแล้วนอกจากเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วยังมีการเปลี่ยนแปลงอีก2เรื่องด้วยกันครับคือว่า มีการนำ Double X กลับมาใช้นะครับ Double X ที่ว่าเนี่ยนะครับเดิมที Double X บนป้ายมันมี2จุดจุดแรกอยู่ที่หลังคำว่า Quality Clothing นะครับ Double X ตรงกลางท้ายข้างป้ายนะครับ กับที่2คืออยู่หลังเลขหลอดนะแต่พอปี19 อะไรอ่ะ1964ถึง1966เขาเริ่มเอา Double X ที่หลังเลขหลอดออกไปมันก็เหลือแค่ที่เดียวคือตรงกลางด้านข้างป้ายอ่ะหลัง Quality Clothing ยังอยู่แต่หลังเลขหลอดเอาออกก็หายไป Double X หายไป ปีเนี้ย1988 เอา Double X กลับมาใช้แต่มาอยู่หลังเลขหลอดกลายเป็นว่าบนป้ายกลับมามี Double X พร้อมกัน2โทษทีมี Double X 2ที่อยู่พร้อมกันบนป้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการกลับมาแต่การมาครั้งนี้ Double X ที่หลังเลขหลอดเนี่ยมันมาเพื่อบอกว่า ถ้า 501 Double X เป็นผ้า shrink to fit นะครับแต่ถ้าเป็น501เฉยๆเป็น P-chunk นะฮะตรงนี้เป็นชี้บ่ง ไอ้ double X ที่อยู่ตรงกลางข้างป้ายอันนั้นจะกลายเป็นอาจจะเป็นตัวบอกว่า ผืนผ้าที่กางเกงตัวนี้ใช้ผืนผ้าที่มีคุณสมบัติ double X นะครับนะครับผืนผ้า double X ส่วน X ที่ท้ายเล็กหลอดจะเป็นเรื่องของการหดไม่หดไปนะครับอันนี้ เรื่องหนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ก่อนหน้านี้ป้ายปะเก็นจะมีป้ายฉีกอยู่ด้านข้างนะครับไอ้ตรงป้ายฉีกเนี่ยมันจะอยู่กับหูเข็มขัดทางขวาเมื่อหันหลังเกงนะ หูป้ายฉีกเนี่ยมันจะอยู่ชิดกับหูเข็มขัดด้านขวาเลยนะครับแล้วก็ความยาวของป้ายก็เผื่อก็ยาวกว่าไปนะครับแต่พอปี 1988 ปั๊บมี501สีแดง ไอ้ป้ายฉีกตรงเนี้ยมันหายไป เขาไม่ใช่ว่าถูกฉีกออกนะครับเท่าที่ผมสังเกตมันไม่ทำมา ไม่ใช่ว่ามีมาจากป้ายแล้วฉีกออกไม่ใช่ผมเข้าใจว่าจากการดูรูปแล้วดูของจริงนะเข้าใจว่ามันไม่มีตั้งแต่ โรงงานเลยนะครับพอไม่มีป้ายส่วนที่เป็นป้ายฉีกปั๊บเขาก็ไม่ได้ขยับป้ายไปชิดหูเข็มขัดทางขวานะไม่นะ เขากระเถิบป้ายออกไปทางอีกทางด้วยซ้ำไปนะครับ กระเถิบป้ายไปอยู่กึ่งกลางระหว่างหูเข็มขัดอันกลางกับหูเข็มขัดอันขวานะสังเกตเถอะเนี่ยคือจะเป็นถ้าป้ายหายเราจะมีรอยอยู่สังเกตว่าไอ้รุ่นเนี้ยอ๋อไอ้เนี่ยรุ่นที่เป็น501พิมพ์แดงหรือเป็นรุ่นก้านดำอันนี้เดาได้คร่าวๆนะครับ โอเคทีนี้ ครบนะพอปี 1988 เนี่ย มีก้านดำแต่ไม่พูดถึงนะแล้วก็มี501พิมพ์แดงและมี Double X กลับมาแล้วก็ตัวหนังสือพวก Care Instruction Inside Garment ก็ ขยับขึ้นไปอยู่บรรทัดเดียวกันและเป็นสีแดงโอเคอีกนิดนึงลืมไป บางโรงงานนะครับบางเบอร์กระดุม ป้ายปะเก็นพิมพ์แดงเนี่ยที่501พิมพ์แดงมีการเคลือบอะไรมันๆไว้ด้วยนะมันแบบ <laughs> เคลือบไว้ด้วยนะครับมันไม่ทุกตัวนะบางโรงงานก็ไม่มีบางโรงงานก็มีแต่ผมไม่ได้แยกรายละเอียดว่าโรงงานไหน ทาสารเคลือบตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแลกเกอร์หรือชแลกอะไรหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบนะแต่ให้รู้ว่ามันมีบ้างนะครับ ส่วนใหญ่มักจะทาอยู่ตรงส่วนบนนะที่เป็นโลโก้ Two Horse แล้วก็ Care Instruction Inside Garment ส่วนไอตัว501แถบล่างๆเนี่ย ไม่ได้เคลือบนะครับเข้าใจว่าถ้าเคลือบแล้วเนี่ยไปปั๊มที่หลังมันจะไม่ติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย501นะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก็จะเคลือบหมดไม่หมดก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคทีนี้ต่อมา เนี่ยใกล้จบแล้ว <laughs> นะครับมาให้คลิปมันเคลื่อนไหวหน่อยก็ไม่ยาวมาก ต่อมา ผมเคยบอกว่า501พิมพ์แดง และยุคต่อมามันจะเปลี่ยนเป็น501พิมพ์ดำตัวหนานะและยังมี Double X อยู่หลังเลขหลอดอยู่อันนั้นคือผ้าหดถ้าไม่มี Double X ก็คือผ้าธรรมดาเนี่ยที่เปลี่ยนเป็นสีดำผมเคยบอกว่า มันเริ่มมีในปี 1993 นะครับ อันนี้ที่ทำเป็น paper บอกไว้ปี 1993 นะครับ ตอนนั้นบอกไว้ แต่ปรากฏว่าวันนี้มีอัปเดตครับ เรื่องของเรื่องคือผมได้รูปมาว่า 501 พิมพ์ดำเนี่ยมันไม่ได้เริ่มมีในปี 1993 มันเริ่มมีใน 1990 แล้ว แต่มีแค่กระดุมอยู่แค่เบอร์เดียวคือเบอร์ 520 นะครับ แต่ทีนี้พอมันมีรูปเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ย รูปตัวหนึ่งเนี่ยมันก็เอ๊ะมันอะไรยังไงหรือเปล่าก็ยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลให้นะครับ ยังไม่ได้ไปแก้ paper แก้เอกสารที่เป็นไทม์ไลน์ผมทำเอกสารไว้นะว่าเป็นไทม์ไลน์ อะไรไทม์ไลน์ฉบับที่4อ่ะคือเนื่องจากไทม์ไลน์ของรีวายมันยาวมากเลยแบ่งเป็น4ตอนนะครับตอนที่4เนี่ยผมบอกว่าป้าย 501 พิมพ์ดำเริ่มปี 1993นะครับผมมักจะใช้บอกว่ามีใช้แล้ว เพราะอันไหนผมไม่รู้ว่า เริ่มเมื่อไหร่จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าปี 1993 มีใช้แล้ว มันอาจจะมี 1993 ก็ได้หรือมีก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับตอนนั้นผมบอกไว้ว่า 1993 มีใช้แล้ว ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมากหรอก แต่ว่าแค่มันไม่ละเอียดนะครับต่อมามีรูป 501 พิมพ์ดำเนี่ยพบในปี 1990 แล้วพบเฉพาะกระดุมเบอร์ 520 นะครับมีรูปเดียวมันก็ไม่เท่าไหร่สักพักต่อมามีรูปที่2รูปที่2เฮ้ยก็เป็นกระดุมเบอร์ 520 อีกเช่นกันก็เป็น 501 พิมพ์ดำตัวหนานะครับแต่ว่าใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่เหมือนรูปแบบ 501 ยุค 501 พิมพ์ดำยุค 90 เป๊ะๆแต่มันเป็นตัวพิมพ์ดำเหมือนกันและตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันเพี้ยนนิดหน่อย2ตัวก็อ่ะเดี๋ยววันหนึ่งเราจะอัปเดตจนกระทั่งเมื่อวานมีน้องๆส่งรูปมาให้ดูนะครับ เป็นกระดุม 520 เช่นกันเป็นปี 1990 เช่นกันนะครับเป็น 501 พิมพ์ดำ 1990 เหมือนกันนะครับมันพอดีมี3รูปแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วเป็นไปได้แล้วว่าเอ้ย 501 พิมพ์ดำ ปี 1990 เนี่ยประมาณกลางปีเนี่ยตัวที่น้องเขาส่งมาเป็นเดือน 5 นะครับ ผมมีรูปเป็นเดือน 6 อยู่ก่อนแล้วที่น้องเขาส่งมาเป็นเดือน 5 ก็ประมาณได้ว่าต้องอัปเดตข้อมูลหน่อยละว่าปี 1990 เดือน 5 พบว่ามี 501 ตัวหนังสือหนาพิมพ์ดำใช้แล้วนะเฉพาะกระดุม 520 แต่กระดุมเบอร์อื่นๆยังไม่เปลี่ยนไป อาจจะไปเปลี่ยนที่หลังนะครับทีนี้ ใน 520 กระดุม 520 เนี่ย ปี 1990 เดือน 5 เริ่มมี 501 พิมพ์ดำใช้แล้วแต่ก็ไม่ทุกตัวอีกแหละปรากฏว่าไปเจอในปีบางตัวในปี 92อะไรสักอย่างไอ้กระดุม 520 เนี่ยดันเป็น 501 พิมพ์แดงอีก ก็มันมี 90 มันใช้พิมพ์ดำแต่ปี 92 ยังมีพิมพ์แดงอยู่มันแสดงว่าเริ่มทยอยใช้อะไรของมันแบบนั้นไปนะครับ จนกระทั่งปี 1993 แล้วกันนะ 1993 ถึงเป็นการพลั่งพลูของเลข 501 พิมพ์ดำ ออกมานะครับแล้วก็ 501 พิมพ์แดงก็ทยอยหายไปป้ายปะเก็น แบบป้ายฉีกก็กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มัน กับป้ายปะเก็นพิมพ์ดำป้ายปะเก็นแบบฉีกกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้มาจนถึงจบปี 2003 อันนี้ตัดยุคแค่ Made in USA นะครับ เนี่ยมันก็จะมาเล่าแค่นี้มันเหมือนว่าเป็นการมาอัปเดตข้อมูลกันมากกว่าเนาะและทีนี้ก็กำลังมานั่งผมเคยคิดมานานแล้วว่าเอ๊ะอยู่ๆทำไมมันเปลี่ยนเป็นกระดุมก้านดำมันครบรอบวาระอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณว่าพอปี 1988 เนี่ยถ้าบวกลบตัวเลขที่ปี 19553 หรือ 50 อะไรสักอย่างนะ1953 มั้ง มันเหมือนกับว่าช่วงปี 1988 มันครบ 135 ปีของรีวายนะครับนับที่1853 นับที่ 1853 นะครับในปี 1988 มันครบวาระ 135 ปีแต่ไม่รู้ว่ามีวาระเฉลิมฉลองอะไรหรือเปล่านะไม่รู้แต่ว่ามันครบ 135 ปีเป็นไปได้ที่รีวายอยากทำอะไรแปลกใหม่ ก็มีป้ายประเก็นเคลือบและเป็นตัวหนังสือสีแดงซะซึ่งปกติไม่เคยทำนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าปี 1988 มันมีวาระอะไรสำคัญของอเมริกาหรือเปล่าเพราะ 80 กับ 84 เป็นเรื่องโอลิมปิกของรัสเซียกับอเมริกานะซึ่งรีวายเป็นเจ้าภาพทั้งหมดและพอผ่านมาอีกเป็นปี 88 เนี่ยไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ก็รู้ว่ามันครบรอบ135 ปีจากการบวกลบตัวเลขกันนะ มันก็อาจจะมีตั้งใจทำให้มีอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่พอผ่านไปสัก4 ปีปี 1993 กลับ มาเป็น 501 ตัวดำอีกแล้วนะครับไม่รู้ทำไมมันทำมาแค่4 ปีนะครับกระดุมก้านดำก็ถูกยกเลิก ไม่รู้ว่ายกเลิกเพราะอะไร ใครที่บอกว่าเป็นเพราะมันไม่แข็งแรงหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่เขาจะคิดแต่รีวายยังไม่ประกาศ อะไรออกมานะครับอันนั้นเราก็คิดเอาเอง นะครับ ก็ ถ้าบอกว่ากระดุมก้านดำไม่แข็งแรงผมว่ากระดุมก้านปกติมันก็มีหลุดเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูสถิติว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นเพราะวัสดุไฟเบอร์กลาสมันอาจจะแพงขึ้นใน อะไรเงี้ยมีแบบบางทีคนโรงงานที่เขาทำระบบ ISO ต่างๆเนาะมันมีเรื่อง carbon footprint อะไรพวกเนี้ยต่างๆ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะ เรื่องการกำจัดของเสียเรื่องอะไรพวกนี้มันอาจจะมีผลไงนะครับแต่ถ้าเป็นโลหะมันน่าจะกำจัดง่ายกว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เดาเอานะครับแต่เขาจะเปลี่ยนด้วยเหตุผลอะไรผมยังไม่ทราบนะครับเปลี่ยนมาเป็นก้านดำและยกเลิกไปเพราะอะไรไม่ทราบนะครับส่วนปี 1993 92 อะไรเนี่ยที่กำลังกลับมาใช้กระดุมก้านโลหะนะแล้วก็เปลี่ยนเป็น 501 พิมพ์ดำผมก็ไม่รู้สาเหตุทำไมเริ่มกลับมาใช้แบบเดิมแต่ประมาณปี 92 93 มันมีวาระที่ รีวายเริ่มอะไรอะ รุ่น110 ปีอะรุ่น110 ปีอะ เขาเรียกอะไร anniversary นะanniversary 110 ปีรุ่น110 ปีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปีที่ 1992 ครบ110 ปีนะครับแต่ความหมายคือว่า เอารุ่นที่มันครบ110 ปีแล้วเมื่อปี 1966 67 68 อะไรเนี่ยรุ่นนั้นน่ะเอากลับมาเป็นต้นแบบผลิตตัวเนี้ยเป็น reproduction ตัวนี้นะครับก็คืออันนี้เล่าแถมนิดนึง ว่าปี 1992 มาทำ anniversary 110 ปีเนาะก็ไม่รู้มันเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าว่าถึงกลับมาเป็นก้านโลหะอะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นเพราะว่าพอมันมีรุ่น110 ปีปุ๊บเอ๊ะไอ้รุ่น original จะเป็นก้านดำไอ้รุ่นนี้จะไปใส่ก้านดำมันก็ไม่ใช่ Repro Big E สิว่ามันก็ดูแปลกๆใช่ไหม ไอ้การจะแบ่งวัตถุดิบสองอย่างมันก็อาจจะมีสต็อกเยอะไงถ้าเปลี่ยนเป็นโลหะทั้งหมดปั๊บมันก็อาจจะง่ายอันนี้เดานะเดา พอมีรุ่น110 ปีปุ๊บมันก็ทำก้านโลหะออกมาแล้วก็มี LVC มีอะไรออกมาถ้าเป็นก้านโลหะอะไรมันก็เคลียร์กันง่ายวัตถุดิบมันก็อย่างเดียวนะครับอันนี้เดาเนาะ แล้วทีนี้ก่อนจบแถมนิดนึง รุ่น110 ปีเป็นริมแดงนะครับ ผมไม่รู้เรื่องผ้าอะไรมากมายนะแต่จะบอกว่าเขาใช้เครื่องทอผ้า Dapper X3 มาทำนะครับ Levi's มีเครื่องทอผ้าอยู่3โมเดล Dapper E Dapper X2 Dapper X3 นะครับ E โมเดลเนี่ยคือโทษไม่ใช่ E โมเดลนี่คือ เป็นทำของ Vintage พวก Big E สมัยก่อนๆเลยนะครับ แล้วก็ X2 เนี่ยเป็นผ้าหน้ากว้าง 44 นิ้วย้ำนะครับเครื่องทอผ้าหน้ากว้าง 44 นิ้ว E โมเดลเป็นแค่ 29 ถึง 32 นะครับ Dapper X2 เป็น 44 นิ้ว ไอ้ตรง 44 นิ้วเนี่ยแหละลองคิดดูว่าถ้าแบบ 29 นิ้วเพิ่มไป 44 นิ้วอ่ะมันเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ มันทำให้ทอผ้าได้หน้ากว้างขึ้น แต่ยังมีริมอยู่ มันทำให้มีทั้งริมกระเทยริมโพ้งและ Big E อยู่แบบริมแดงอยู่ในยุคช่วงเวลาเดียวกันที่เป็น Big E นะครับและต่อมาก็เครื่อง Dapper X3 ก็พัฒนามาจากพัฒนาต่อจาก X2 อีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีริมอยู่นะ นะครับทีนี้จะเล่าว่าในปี 1992 นั้นน่ะ Capitol E 110 ปีออกมา เครื่อง Dapper X3 ที่เขาเก็บเข้ากุไปแล้วเป็นร้อยๆตัวเป็นไม่รู้อาจจะถึงร้อยเปล่าไม่รู้นะ ถูกรื้อออกมาอีกหนึ่งครั้งเอามาตั้งเพื่อรันผ้า วิจัยผ้าวิเคราะห์ผ้าให้เป็นรุ่น110 ปีออกมามาลองตลาดลองทั้ง man ไปเอาคนเก่าๆมาเอา machine ก็คือเครื่องจักรเครื่องทอผ้าเนาะแล้วก็ method ก็คือมาดูว่าทำอย่างไรทำทำไมทำอย่างไรอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีอะไร man machine method materials นะครับ material วัตถุดิบใช้วัตถุดิบอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นก็ว่ากันไปพอลอง110 ปีออกมาชิมตลาดได้แล้วก็น่าจะเข้าใจ อะไรบางอย่างนะครับก็ถัดไปก็เป็น LVC LVC ยังใช้ X3 อยู่ระดับหนึ่งนะ ผ้า X เครื่องทอ X3 เป็นผ้าหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างอาจจะเท่ากับ X2 เป็น44 นิ้วอาจจะเท่ากันนะครับแต่ทันสมัยกว่าณเวลานั้นนะครับเป็นเครื่องแบบมีกระสวยวิ่ง เครื่องที่มีกระสวยวิ่งมันจะที่ริมมันจะมีขอบสันขอบนะครับ เพราะฉะนั้น LVC ยุคแรกๆกับรุ่น110 ปีไม่ใช่เครื่องทอผ้าหน้าแคบ เป็นเครื่องทอผ้าหน้ากว้าง เอามาดัดแปลงทำทอผ้าให้แคบนะครับเพราะฉะนั้นผลที่ได้มันจึงไม่เหมือนวินเทจ Big E ยุคเก่า และไหนวัตถุดิบเรื่องฝ้ายเรื่องอะไรมันก็ไม่ใช่ยุคเก่านะวัตถุดิบ material ไม่ใช่แล้ว machine ก็ใกล้เคียงแต่ก็ไม่ถึงว่าใช่นะครับ มันก็เลยไม่เหมือนวินเทจซะโดยเป๊ะๆแต่ยังได้อารมณ์ใหม่ๆนะยังได้ใส่ริมแดงตัวใหม่ๆเป๊ะๆนะครับ โอเค บทจะจบก็จบดื้อๆเลยนะครับงั้นสรุปนิดนึงนะครับ ปี 1988 ถึง 1992 เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงป้ายปะเก็นนะไม่นับก้านดำผมไม่ได้พูดในประเด็นนี้นะครับก็คือจากเดิม มีเป็นป้ายฉีก501 ตัวเล็กๆ K instruction ตัวเล็กๆสีดำ501 ก็สีดำ 100% cotton อะไรอยู่ใต้ฐานม้าก็สีดำนะครับปี 1987 ยก K instruction ขึ้นไปอยู่บรรทัดเดียวกับพวก 100% Made in USA เป็นสีแดงก่อนตัวหนังสือยังเป็นสีดำพอปี 1988 ปุ๊บ 501 เปลี่ยนเป็นเลขสีแดงตัวหนาสีแดงและมี Double X มาบอกเป็นผ้าหดไม่มี Double X ไม่ใช่ผ้าหดนะครับ บางเบอร์กระดุมมีทาแลกเกอร์เคลือบเพื่อความมันด้วยแต่หลายๆตัวก็ไม่ได้ทาเนาะและพอปี 1990 กระดุม 520 เริ่มปล่อยป้ายปะเก็นที่เป็น 501 พิมพ์ดำออกมา แต่ไม่ทุกตัวนะครับ 520 ไม่ทุกตัวโรงงานอื่นมาใช้ 501 พิมพ์ดำก็ประมาณปี 1993 ได้ละนะครับ 92 อาจจะมีป่าปลายผมไม่ได้ดูละเอียดมานะครับอันนี้ก็คือไม่ทราบว่าทำไมถึงเปลี่ยนและไม่ทราบว่าทำไมถึงกลับมาใช้อย่างเดิมแต่คิดได้อย่างเดียวคือปี 1988 คือมีวาระคือ 135 ปีรีวายอาจจะมีประเด็นอะไรอยากทำขึ้นมาหรือเปล่าพอทำไปปุ๊บมีโปรเจกต์110 ปีออกมาอันนี้คิดนะไม่รู้ใช่จริงหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนจากกระดุมก้านดำกลับมาเป็นก้านโลหะดีกว่ามันจะได้ใช้ด้วยกันทั้งหมดเพราะเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ LVC ออกมาด้วยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ปี 1993 นอกจากเป็น 501 พิมพ์ดำแล้วก็ยังมีป้ายฉีกกลับมาด้วยนะครับป้ายฉีกกลับมาด้วยเนาะโอเควันนี้เอาแค่หอมปากหอมคอพอนี่ก็ประมาณ 20 กว่านาทีแล้วนะครับจากเดิม episode ที่ 135 มาถึงวันนี้มัน 3 เดือนกว่านะครับวันนี้ก็มาขออัปเดตนิดนึงแล้วก็ผู้ติดตามยังอยู่ที่ 4,600 ไม่คืบหน้าเลยก็ วันนี้มาทำวิดีโอเพื่อ อยากได้ยอด Subscribe เพิ่มขึ้นยอดแชร์ยอดอะไรเพิ่มขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็ ไม่รบกวนเวลาอะไรมากๆนะครับอย่าลืมถ้ามีข้อสงสัยสอบถามติชมได้ก็ถามลงมาใน YouTube เนี่ยหรือไปติดตามได้ที่เพจ Facebook 501XX นะครับ ถ้าไปโพสต์ไปที่ Facebook ส่วนตัวเนี่ยไปถามได้นะครับแต่ว่าผมนานๆจะไปทิ้งแล้วมันจะเห็นช้าแต่ถ้ามาเฟซ 501XX ได้แล้วถามไปครับแล้วเดี๋ยวผมดูไว้ถ้าไม่ใช่เวลางานแล้วเดี๋ยวผมกลับมาตอบให้นะครับตอบได้ก็ได้ตอบไม่ได้ก็ตอบนะครับตอบว่าตอบไม่ได้ไงนะจะได้ไม่รู้นะครับเรื่องราคาผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ใครมาถามผมก็จะบอกว่าตอบไม่ทราบจริงไม่ใช่เล่นตัวอะไรนะอันนี้ไม่ทราบจริงนะครับไม่ทราบจริงเพราะผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ผู้ขายเขาก็ไม่ได้เขียนไว้ในราคา หน้าเฟซเขาไป inbox กันอะไรเงี้ยนะก็ไม่ทราบจริงโอเควันนี้ไปจริงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ